ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับยาดาเปลืองวิชานะคะ พบกับมามีอีกในค่ำคืนที่พิเศษอีกคืนหนึ่งคือเป็นค่ำคืนของการเต็มล้นขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในค่ำคืนของเพนเทคอสต์นะคะ ซึ่งเป็นอ่า เป็นวันเวลา ที่พระองค์นะคะ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการเยี่ยมเยียนนะคะ เจ้าสาวของพระองค์ลูกๆของพระองค์นะคะ ในหัวข้อที่มามีจะแบ่งปันในค่ำคืนนี้ จึงต้องเกี่ยวข้องกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ ให้เราได้ตื่นเต้นที่จะรับรู้ในความล้ำลึกของ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระราชกิจขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ในหัวข้อที่หม่ามีจะแบ่งปันค่ำคืนนี้คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นตัวตนที่แท้จริงของพระเยซู ย้ำพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นตัวตนที่แท้จริงของพระเยซู หนูน่าตื่นเต้นนะคะ เชื่อว่าพี่น้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะต่อยอดให้กับพี่น้องได้เองว่าที่พระพระเยซูนั้นมีพระลักษณะ ที่อ่อนโยนสุภาพและเต็มล้นด้วยฤทธิเดชนั้นก็มาจาก ฤทธิเดชขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในของพระเยซูอาเมนขอบคุณพระเจ้า นะคะ ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบหกเราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่านเพื่อจะอยู่กับพวกท่านตลอดไป เอเมน นี่คือความรักของพระบิดากับพระพระเยซูที่รักและห่วงใยเรามากและการที่องค์พระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่กับเราพระองค์แบบไม่ได้อยู่ในโลกนี้กลายเป็นผลดีที่เราทุกคนทุกเชื้อชาตินะคะทุกเผ่าพันธุ์คนจนคนรวยคนระดับไหนก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะเต็มล้นด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ ขอบคุณพระเจ้าเถิด แต่ถ้าเกิดองค์พระเยซูพระองค์อยู่ สองพัน ปีมาถึงวันนี้ เราคงไม่ได้พบพระองค์หรอก นะคนจนก็ไปหาพระองค์ที่อิสราเอลไม่ได้แน่นอน <laughs> นะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง ทรงรับรู้และพระองค์ให้คุณค่ากับทุกจิตวิญญาณพระองค์ให้คุณค่ากับทุกจิตวิญญาณจริงๆนะคะเพียง เชื่อ และปรารถนาและหิวกระหายก็จะสามารถเต็มล้นในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แล้วนะคะขอบคุณพระเจ้า ตัวตนที่แท้จริงของพระเยซูคริสต์นะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่เพียงแต่เป็นบุคคลเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวตนที่แท้จริงขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ พูดอีกก็คือถ้าปราศจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็เป็นเพียงศาสนาเท่านั้น เป็นเพียงศาสนาเท่านั้นนะคะพี่น้องที่รัก งั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้คุณรู้สึก ตอบสนอง นะกับถ้อยคำของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้คุณมีอารมณ์และรู้สึก ที่เป็นพรเป็นบวก ความรู้สึกอะไรมั่งความรู้สึกรัก ความรู้สึก มีความเมตตา ความรู้สึกเมตตาสงสารเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เนี่ยไง โดยปกติเราอะธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ก็คือเห็นแก่ตัวนะคะ เราจะให้ได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกินกำลังเราแล้วเราจะให้ไม่ได้แต่เมื่อเราเต็มล้นด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ นะและเรามีการเชื่อฟัง เราสามารถให้เกินกำลังของเราได้เอเมนไหมคะ พระองค์บรรจุอารมณ์ความรู้สึกนะคะที่เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ให้กับเรา เนี่ย เราจะรู้สึกมีภาระใจเหมือนที่องค์พระเยซูคริสต์มีภาระใจคือเรามีภาระใจต่อคนในโลกนี้คนบาปคนที่ยังไม่ได้รับความรอดเนี่ย เรามีอารมณ์ความรู้สึก ที่อยากให้ผู้อื่น ได้รับความรอดเนี่ยเรามีอารมณ์ความรู้สึกที่อยากที่จะ เป็นคนดีไม่อยากเป็น เหมือนอ่าเป็นคนบาปเหมือนเดิม จริงไหมคะเมื่อเราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วเราไม่อยากมีวิถีชีวิตที่ทำบาปอีกต่อไป เห็นไหมคะ พระเจ้า ไม่ได้ พระพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น พระองค์บรรจุอยู่ในจิตวิญญาณของเราพระองค์ ถูกบรรจุอยู่ในจิตวิญญาณของเราและพระองค์ทำพระราชกิจภายใน ทำให้เรารู้สึกทำให้เราเป็นไงคะ ทำให้เราไม่ไม่ต้องการที่จะเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปนั่นคือพระราชกิจของพระองค์นะคะ ที่อยู่ในชีวิตของเรานะ เหมือนที่มันไม่ได้อ่านไปตอนตอนต้นว่าองค์พระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เรารู้แจ้งในเรื่องบาปในเรื่องของการพิพากษา ทำให้เรารับรู้ไม่เพียงแต่รู้นะ เราไม่อยากแช่อยู่ในความบาปนั้นอีกต่อไปนะเราไม่อยากแช่อยู่ในความบาป นะแล้วก็รับรู้ถึง ความน่ายำเกรงของพระเจ้าในการพิพากษาของพระเจ้าในวาระสุดท้ายที่พระเจ้าจะพิพากษาโลกนี้นะคะ งั้นการที่เรา มีความสัมพันธ์กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำให้ตัวเรานั้นไม่ตกข่าวแน่นอนไม่ตกนะคะฤดูกาลของพระเจ้า นะไม่ตกฤดูกาลของพระเจ้านะ ในหนึ่งโครินธ์นะคะบทที่สองข้อสิบพระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณหยั่งรู้ทุกสิ่งแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า เอเมน เห็นไหมคะว่าในบางสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะในบางสิ่งที่เราไม่เคยเชื่อมาก่อน องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เรารู้และพระองค์ก็จะเพิ่มพูนความเชื่อให้เรา เราจะได้มีความเชื่อได้ ต่อเมื่อเราเริ่มที่จะเชื่อแล้วก็เชื่อฟัง ในถ้อยคำของพระเจ้าพอเราเชื่อฟังทำตามนะ อย่าลืมนะพระองค์บอกให้ มันมีบอกว่าพระองค์ให้เรามีอารมณ์ความรู้สึกร่วมในถ้อยคำของพระเจ้า อยากที่จะทำนะ อยากที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะเหมือนชีวิตของอาจารย์เปาโลนะคะ ที่ รู้สึก ต่อต้านนะคะคริสเตียนเนี่ย แต่พอ พบกับ พระเยซูแล้วรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำให้ ซาโลนะคะ แห่งทาซัสก็เปลี่ยนไปนะยอมพลีชีวิตเพื่อองค์พระเยซูคริสต์ได้นะองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนหัวใจที่แข็งกระด้าง ให้กลายเป็นหัวใจที่ถ่อมและยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆนะ เห็นไหมคะชีวิตของเปาโลนั้น ได้รับการสร้างใหม่ด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นกันพี่น้องที่รัก เราที่นั่งอยู่ในที่นี่หรือรับชมไลฟ์สดเราก็จะเป็นเหมือนเปาโลนะจากซาโลก็มาเป็นเปาโลนะเราจะเป็นเหมือนกับสเตเฟนใช่ไหมคะ ที่เมื่อเขาถูกหินขว้างแต่เขาเป็นคะเขาอธิษฐานว่าให้พระเจ้ายกโทษให้คนเหล่านี้เถิดเพราะ เพราะเขาไม่รู้ ยกโทษความบาปที่เอาหินขว้างเขาเถิด พี่น้องที่รักมนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่ได้มีหัวใจที่สามารถที่ยกโทษให้ใครได้นะคะ แต่เพราะอะไรคะในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเพราะว่าสเตเฟนนั้นเต็มเปี่ยมด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเขาเต็มเปี่ยมด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาถูกสวมทับด้วยอารมณ์ความรู้สึกของ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่เป็นการอะไรคะการบรรจุ การสวมทับ ไม่ใช่ ไม่ใช่หัวใจ ของสเตเฟนอีกต่อไป แต่เป็น หัวใจของพระเยซู เป็นความรู้สึกของพระเยซู เห็นไหมคะ และเราก็สามารถที่จะเป็นเหมือนสเตเฟนอย่างนั้นเมื่อเราเต็มล้นด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์แรงและกำลังของเราแต่ด้วยเดชองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เห็นไหมคะ สิ่งนี้เป็นจริงเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกับโยเซฟที่พี่ชายขายไปเป็นทาส แต่เขาให้อภัยได้และเขารอคอยอยู่ในคุกตั้งสิบกว่าปี รอคอยพระเจ้าและพระองค์ก็บอกว่าเขาเต็มล้นด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ โยเซฟเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาเป็นไงคะเขา ประพฤติตัวดีจน เพื่อนๆ ที่ติดคุกด้วยกันมองเห็นจน นายคุกมองเห็น เพราะพระสิริของพระเจ้าฉายแสงอยู่เหนือเขา เห็นไหมคะ เมื่อเราเต็มล้นด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไม่มีรากขมขื่นเหมือนที่โยเซฟไม่มีความขมขื่นกับพี่ชายเลย เมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะเยียวยารักษาเรา และทำให้เรานั้นให้อภัยได้เห็นไหมคะว่าพระราชกิจขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นครบถ้วนทุกด้านเลยนะ พระองค์เป็นความรัก พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เป็นความรักแล้วเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระองค์เราจะรักจน ไม่รู้สึก เจ็บปวดอีกต่อไป นะเหมือนสเตเฟนเนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวขออ่านหน่อยในพระธรรมกิจการนะคะ บทที่เจ็ดข้อห้าสิบห้าถึงหกสิบ ฝ่ายสเตเฟนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เงยหน้าขึ้นสู่สวรรค์เห็นพระเกียรติสิริของพระเจ้าและเห็นพระเยซูประทับยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าเขากล่าวว่าดูเถิดข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์เปิดออกและบุตรมนุษย์ประทับยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า ถึงตรงนี้พวกเขา อุดหูพร้อมตะโกนสุดเสียงและพากันกรูเข้าใส่สเตเฟนแล้วลากเขาออกจากกรุงและรุมขว้างก้อนหินใส่ขณะเดียวกันเหล่าพยานผู้ปรักปรามสเตเฟนถอดเสื้อวางไว้แทบเท้าชายหนุ่มที่ชื่อว่าซาลูเนี่ย ขณะพวกเขาเอาหินขว้างใส่นั้นสเตเฟนอธิษฐานว่าข้าแต่องค์พระเยซูเจ้าขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์แล้วคุกเข่าลงพร้อมกับร้องว่าพระองค์เจ้าข้าขออย่าทรงถือโทษพวกเขาเนื่องด้วยบาปนี้และเขาก็ขาดใจ และเขาก็ขาดใจตาย เมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไม่มีความหวาดกลัว เราจะเข้มแข็งแล้วก็กล้าหาญ และเมื่อเราเดินในยุคสุดท้ายพี่น้องที่รัก ที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าการล่อลวงจะมีมากขึ้นพระเยซูบอกมันลวงมันลวงจนจน ลวงลวงลวง ลวงในระดับประเทศเลยค่ะอยากจะบอกว่า จับมันไม่ได้เลยถ้าคุณไม่ได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณจะจับ ปฏิปักษ์พระคริสต์ไม่ได้ในยุคสุดท้ายที่มีการล่อลวงมากมายแม้แต่สื่อหลักก็ยังเชื่อไม่ได้ พี่น้องรู้ไหมคะ ว่านี่เราอยู่ในวาระสุดท้ายแล้วและเราเห็นการล่อลวงที่มากขึ้นมากขึ้นแล้ว ถ้าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือสนิทสนมกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะถูกหลอก ถูกหลอกให้ไปสู่กับดักของศัตรู เข้าไปสู่นโยบายของ New World Order พี่น้องจะต้องมีความสัมพันธ์กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อไม่ตกไปในหลุมพรางเหล่านั้นนะคะ นั้นสำคัญมากเลยนะ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นด้วยสติปัญญา พระองค์เป็นสติปัญญา นะไม่ว่าจะเป็นดาเนียลไม่ว่าจะเป็นโยเซฟ พวกเขาเต็มล้นด้วยสติปัญญาที่กษัตริย์ก็ต้องเข้ามารับคำปรึกษาจากเขาพี่น้องเห็นไหมคะว่า องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมาก พี่น้องเล่าเรียนพี่น้อง ก็ต้องการองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะปรึกษา พี่น้องทำงานพี่น้องก็ต้องการองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นที่ปรึกษาพี่น้องเป็นผู้รับใช้พระเจ้าพี่น้องก็ต้องการองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ ให้คำปรึกษาในพันธกิจของท่าน ไม่มีใครสักคนเลยที่ไม่ต้องการ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จริงไหมคะ พระองค์สำคัญกับทุกๆท่านจริงๆเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์ คือตัวตนที่แท้จริงของพระเยซู ดังนั้นแล้ว ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการรู้จักพระเยซู คุณจะรู้จักได้ผ่านองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนเนี่ย ใช่แล้วเราขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์นั้น อยู่ในชีวิตของเราแล้วขณะนี้เอเมน พี่น้องสามารถบอกรักองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนที่บอกรักองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องสามารถพูดคุยกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกับพูดคุยกับองค์พระเยซูคริสต์นะคะและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะเปิดเผยนะคะสำแดงนะคะความล้ำลึกนะที่ปิดซ่อนอยู่นะให้กับเรา ในสิ่งที่คนในโลกนี้ไม่รู้ แต่พี่น้องจะรู้พี่น้องจะทราบ เพื่อเป็นผลประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในโลกนี้เพื่อเป็นผลประโยชน์ในพันธกิจของท่าน เพื่อเป็นผลประโยชน์ในชีวิตของท่านนะคะ ในโรมบทที่แปดข้อที่สิบหกพระวิญญาณนั้นทำให้เรามั่นใจว่าเราเป็น ลูกของพระเจ้า พี่น้องที่รักรู้ไหมคะว่า หลายๆ หลายๆคนลูกๆของพระเจ้ามากมาย แม้ว่าต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์แล้วแต่เขาไม่มั่นใจในการเป็นบุตรของพระเจ้า เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่สมบูรณ์เขารู้สึกว่าพระเจ้าห่างไกลจากเขา แต่เมื่อเขาเต็มล้นในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เขารู้สึกมั่นใจ ทำให้เขาเชื่อมั่นว่าเขาเป็นลูก และพระบิดายอมรับเขาจริงๆ เอเมนไหมคะ งั้นองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องย้ำองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องไม่ใช่ผลประโยชน์ของพระองค์นะ เห็นไหมคะว่าพระองค์รักเรามาก เมื่อถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเราไม่มั่นใจ ในฐานะของเรา เราจะไม่ได้รับอะไรเลย เพราะเราไม่เชื่อเราไม่มั่นเราเราไม่มั่นใจนะ และในโรมบทที่แปดข้อที่สิบเจ็ดถ้าเราเป็นลูกๆของพระเจ้าแล้วเราก็เป็นทายาท คือทายาทของพระเจ้าและเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เห็นไหมคะว่าเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นทายาท พี่น้องเชื่อไหมว่าพี่น้องเป็นทายาท พี่น้องเป็นทายาทของพระเจ้า ถ้าเป็นทายาทแล้วพี่น้องก็มีมรดก พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิด มรดกให้กับท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดเผยขุมทรัพย์ต่างๆให้กับท่าน จงสนิทสนมกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เถิดนะคะ แล้วมาเป็นทายาทของพระเจ้าแล้วก็เป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์แต่เราจะต้องทนทุกข์ร่วมกับพระคริสต์เพื่อเราจะได้รับศักดิ์ศรีร่วมกับพระองค์ด้วยเอเมน มันไม่มีหรอกคะที่เราเราจะอยู่เฉยๆแล้วเราจะได้แต่เราต้องไหมคะพระเจ้าจะทดสอบความเชื่อของเรา การทนทุกข์เนี้ยก็คือการที่เราเดินในความเชื่อ อาจจะมีการข่มเหงจากครอบครัว พี่น้องที่ทำงานเจ้านายหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือการทนทุกข์แต่บาง พี่น้องบางประเทศถูกข่มเหงจากรัฐบาลด้วยเงี้ย เขายิ่งหนักกว่าเราจริงไหมคะ ดังนั้นระดับการข่มเหงก็แตกต่างกันออกไปนะ แต่รู้ไหมคะว่าเมื่อเราร่วมที่จะเหมือนกับถูกผู้อื่นปฏิเสธผู้อื่นไม่เข้าใจ หรือบางคนก็คนในครอบครัวไม่เข้าใจเหมือนที่พระเยซูบอกว่าเรามาเพื่อนำการแตกแยกมาสู่ พ่อพ่อแม่ลูกนะ มีการไม่เข้าใจกันนะเพราะอะไรคะเมื่อเขาไม่ได้เชื่อเขาก็เกิดการต่อต้าน แต่พระองค์ก็บอกว่าเขาจะได้รับบำเหน็จ เห็นไหมคะ มันมีความเจ็บปวดแน่นอนในการเดินกับพระคริสต์แต่ แต่การเจ็บปวดนั้น พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเราจะได้รับศักดิ์ศรีร่วมกับพระองค์ด้วย เอเมน ยืนหยัดเลยนะคะ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทั้งในโลกนี้หรือพี่น้องเสร็จการงานในโลกนี้ในสวรรค์พี่น้องก็ยังมีอีก นั้นเวลาที่เราลงทุนทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ ไม่มีจบ พระพรไม่มีจบทวีคูณ จำคำของมามีเอาไว้แต่ถ้าพี่น้องทนทุกข์นะเหมือนในเปโตรที่บอกว่ามีการทนทุกข์ กับการอาธรรมกับการทนทุกข์เพื่อความชอบธรรมการทนทุกข์เพื่อการอาธรรมในโลกนี้มันถ้าพี่น้องไม่มาหาพระเยซูพี่น้องก็มีเรื่องทุกข์อยู่ดีแต่เป็นการทุกข์ที่ไม่มีบำเหน็จ คนในโลกนี้ก็ทุกข์มากมาย แต่ไม่มีใครรองรับ แต่การทนทุกข์ในพระเยซูคริสต์พระองค์รองรับเอเมนไหมคะ ใครบ้างคะที่มีประสบการณ์ว่าทนทุกข์แล้วพระเจ้ารองรับตัวมันก็มีค่ะ พระเจ้าชดเชย ในโลกนี้ไม่ต้องคอยให้ตายจากโลกนี้พระองค์ก็ตอบแทนเอเมน แบบนี้ครอบครัวแตกสลายพระองค์กู้คืน พระองค์ กู้คืนหลายๆเรื่อง พระองค์ให้เรามีนะทรัพย์สินอย่างอัศจรรย์ พระองค์ ประทานสิทธิอำนาจให้กับเราฟรีๆ มีมากมายที่พระองค์ให้เราในโลกนี้ เนี่ย พระองค์ให้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ย้ำ ในโลกนี้นะ พระองค์ให้ในสิ่งที่เราซื้อไม่ได้ ความเจ็บปวดภายใน บาดแผลภายใน แม้ท่านจะต้องไปหาหมอ กินยาโรคซึมเศร้าก็ไม่หาย แต่รู้ไหมพระองค์ให้ฟรีๆพระองค์เยียวยารักษา ในบางเรื่องเงินไม่สามารถซื้อได้ เงินไม่สามารถซื้อการคืนดีได้ ไม่สามารถซื้อความสัมพันธ์ได้แต่พระองค์ นำการคืนดี เอเมนพระองค์ไม่สามารถอขอโทษค่ะเราไม่สามารถให้ผู้อื่นให้เกียรติเราได้ แต่เมื่อเราเชื่อฟังผู้คนมากมายให้เกียรติในชีวิตของเรา ไม่ใช่เพราะเราเก่งเพราะเราดีแต่เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเอเมนไหมคะเหมือนชีวิตของดาวิดเหมือนชีวิตของ โยเซฟ เพราะผู้ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้แต่คนต่างชาติก็ยังมองเห็น งั้นพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราอ่าน ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนของพระเจ้า ก็จะเกิดขึ้นกับเราและยิ่งกว่า เอเมน ในพันธสัญญาเดิม พระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่แค่กับคนบางคนเท่านั้น แต่ในยุคพันธสัญญาใหม่ ยุคพระคุณ พระองค์มอบให้ทุกทุกคน เมื่อก่อนนี้จะมีแค่ผู้เผยพระวจนะเท่านั้น เมื่อก่อนจะมีแค่ว่าคนที่พระเจ้าเลือกพิเศษเท่านั้น แต่ในวาระนี้ ถ้าผู้ใดที่หิวกระหายและปรารถนาพระองค์ พระองค์ให้ผู้นั้นเป็นผู้เผย พระองค์ให้คนนั้นได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า พระองค์ให้คนนั้นทำการอัศจรรย์ได้ทุกๆคน ไม่จำเป็นเฉพาะผู้เผยพระวจนะหรือศิษยาภิบาลเท่านั้น พี่น้องมีสิทธิ์รับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่าเทียมกับศิษยาภิบาลของท่าน พระองค์ไม่ได้บอกว่ามอบให้ศิษยาภิบาลมากกว่า มอบให้อัครทูตมากกว่า มอบให้ผู้เผยพระวจนะมากกว่า แต่พระองค์มอบให้ผู้ที่หิวกระหายปรารถนาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆคน เอเมน แม้แต่เด็กเล็กๆเราเห็นนะคะ เด็กๆทำการอัศจรรย์ในยุคนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้า และองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราคือตัวตนที่แท้จริงของพระเยซู เมื่อท่านคุยกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านกำลังคุยกับพระเยซู อย่าลืมนะคะว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้องค์พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนอยู่ในชีวิตของเราแล้ว เต็มล้นอยู่ในชีวิตของเราแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะบอกทิศทางให้กับเรานะ และปกป้องเราจากมารร้ายนะ ให้เราอยู่ถูกที่ถูกเวลานะ วันนี้นะ เราควรอยู่ที่ไหน พระเจ้าจะบอกเรา และเราควรจะพูดสิ่งใดกับใคร พระเจ้าจะบอกเรา เราจะมีถ้อยคำที่เหมาะสมกับทุกๆคน เราจะรู้ฤดูกาลของพระเจ้า เราจะไม่อยู่ผิดฤดูกาล เราจะไม่พูดผิดฤดูกาล แม้คนมีความรู้มากมาย แต่ไม่สามารถจับเอาความรู้มาถูกฤดูกาล พี่น้องเคยเห็นไหม พูดผิดวาระเวลา ก็กลายเป็นไม่เกิดผลประโยชน์ แต่ผู้ที่มีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้นั้นจะรู้ว่าเขาควรจะพูดถ้อยคำใดในเวลาใด นี่สำคัญมากเลยเนี่ย ไม่เพียงเท่านั้นองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้เราสามารถวินิจฉัยวิญญาณต่างๆได้ย้ำ เมื่อท่านเต็มล้นด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านสามารถวินิจฉัยวิญญาณต่างๆที่ไม่ใช่ ของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ ท่านจะสามารถรับรู้ได้ว่าคนเนี้ยพูดถ้อยคำเนี้ยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือจากวิญญาณอื่น การวินิจฉัย ในความล้ำลึกต่างๆมาจากอะไรคะความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ นะมันไม่มีเทศนาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเรื่องเข้าสนิทอยู่ในเรา ว่าเราจะมีความสัมพันธ์ กับพระองค์ได้เมื่อเราเริ่มเชื่อฟังเมื่อเราเชื่อฟังถ้อยคำ นะคะทั้งในพระวจนะของพระเจ้านะแบบโลกอสแล้วก็เป็นแบบเรมาที่เป็นปัจจุบันทันด่วนตามสถานการณ์ของเรานะคะถ้าเราเชื่อฟัง เราก็ ทำตามเราก็จะเป็นไงคะเราก็จะมีความสัมพันธ์กับพระองค์มากขึ้นอ่ามามีจะยกตัวอย่างในเรื่องของซาโลที่พบกับพระเยซูจำได้ไหม พระเยซูอ่า ตอนนั้นในพันธสัญญาเดิมไม่มีเขียนบอกว่าพระพระเยซูจะมา มามาคุยกับเขาอย่างนี้แต่มันเป็นอะไรคะมันเป็นเรื่องสดใหม่ที่ ที่ซาโลได้พบกับ พระเยซูนะแล้วพระองค์ก็บอกว่าซาโลเอ๋ยซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไมนี่สดใหม่มากเลย <laughs> เป็นเลม่ามาเลยนะ แล้วตรงๆด้วยนะ เจ้าข่มเหงเราทำไมเงี้ย ตอนนั้นเป็นไงคะ ซาโลว่าท่านเป็นใคร ท่านคือผู้ใด พระเยซูบอกเราคือพระเยซูเราคือเยซูที่เจ้าข่มเหง แต่ว่า เปาโลเนี่ยก็ไม่ได้ไปข่มเหงพระเยซูนะเพราะพระเยซูก็พระองค์ก็ ไปอยู่กับพระบิดาแล้วแต่ข่มเหงใครคะ ข่มเหงลูกของพระเจ้า พระองค์ก็เป็นทุกข์แทนนะข่มเหงเราทำไมมาข่มเหงเราทำไมเห็นไหมนี่เป็นเลมาสดใหม่สำหรับ ซาโลมากเลยแล้วก็ตาเป็นไง มืดไป นะ แล้วก็อานาเนียมาวางแล้วก็มองเห็น พระองค์มีแผนงานนะชีวิตของซาโลทำให้เราเห็นว่า เมื่อเขาได้เชื่อฟังพอพอพระเยซูมาแล้วเชื่อฟังนะเขาก็เป็นไงครับเปลี่ยนแปลงและเกิดผลแต่มีไหมคะพระเจ้ามาเตือนแล้วไม่เชื่อฟัง บาลาอัมไง <laughs> ชีวิตของบาลาอัม นะให้ ให้อะไรคะลามาขวางแล้วขวางอีกก็ยังไม่ยอมใช่ไหมคะแต่เขาไม่ได้พูดสักคำว่าเขาไม่ยอมนะ แต่เขาก็คือยังไปอยู่พระองค์ก็ไม่ห้ามก็ให้ไป เนี่ย พระองค์ดูที่ไหนไม่ได้ดูที่คำพูดแต่ดูที่หัวใจพระองค์รู้ในหัวใจของเขา เนี่ย ดังนั้นเรื่องของโลกภายในจึงสำคัญมากนะคะ ในพระธรรมกิจการบทที่เก้าข้อที่สิบเจ็ดแล้วอานาเนียจึงไปที่บ้านและวางมือบนซาโลและก็ว่าพี่ซาโลเอ๋ยองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูผู้ทรงปรากฏแก่ท่านระหว่างทางที่จะมาที่นี่ได้ส่งข้าพเจ้ามาเพื่อท่านจะมองเห็นได้อีกและเพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน ตอนนั้นเปาโลเป็นไงหูกลับใจยอมให้ทำอะไรก็ยอมหมดเลยนะยอมแล้วเกิดบางสิ่งบางอย่างที่ร้อนรนภายในมากนะ เห็นไหมคะพระเจ้าก็ใช้เขามากเนี่ย แล้วในคืนวันเพนทคอสต์พี่น้องก็จำได้ใช่ไหมคะว่า สาวกเนี่ย ตอนแรกก็คงจะอธิษฐานกันอยู่เยอะนะ อธิษฐานรอคอยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปมาไปมานะก็เหลือเพียงไม่กี่คนนะนั้นการอดทนรอคอยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์การ ได้รับ พระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมากในการที่เราจะทำพันธกิจ เอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้จะจบแค่นี้ค่ะพระเจ้าอวยพร